เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Accord นะครับ คันนี้รถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เจ้าของใช้น้อย รถวิ่งดีเป็นรถบ้านผู้หญิงขับครับ เครื่อง F2.2 นะครับทำมาไม่ค่อยได้ใช้ครับ เครื่องดีๆแรงๆครับ เอาไปใช้กันอีกยาวๆนะครับ เครื่องเพิ่งทำมา เครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนนะครับ เกียร์เปลี่ยนนุ่ม smooth ทุกเกียร์ แอร์เย็นครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนตู้แอร์มาใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ ช่วงล่างดี รถขับไกลสบายนะครับ ใช้งานได้ปกติใช้น้ำมันล้วนๆ เพลงเพราะนะครับ แม็กขอบ 17 สีภายนอกก็ 90% กันเลยนะครับ สวยเงางาม ก็จะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่มีตำหนิใหญ่ๆ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆเช่นกัน คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่สัตหีบชลบุรีนะครับ ท่านใดหารถโซนนี้อยู่รุ่นราคาประมาณนี้อยู่ก็ลองไปดูกันได้ครับ โทรติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ ภายในมีชุดแต่งให้นะครับ มี Defi ด้วยนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแต่งมีชุดเครื่องเสียง นะครับ ก็ภายในครับเป็นเบาะหนังครับด้านหลัง ตามรูปนี้เลยครับ หลังคาเรียบๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำ มี Defi ให้ด้วยครับ ไปขี่ซิ่งๆเลยครับ ขี่ใช้งานก็ดีครับ เครื่องแอร์เพิ่งจะทำมาใหม่ ก็ถือว่าคุ้มๆครับ เอาไปใช้อีกยาวๆ ราคาอยู่ที่ 56,000 บาทครับสำหรับ Honda Accord ปี 96 คันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ